ณ พื้นที่บนสวรรค์แห่งหนึ่ง มีสาวสวยคนหนึ่งชื่อมัทนา และด้วยความงามของมัทนา มันก็ได้ไปมัดใจผู้ชายรูปงามท่านหนึ่ง ชื่อสุเทพ เป็นเทวดาเช่นกันอยู่บนสวรรค์ และวันนี้สุเทพจะได้ไปสารภาพรักกับมัทนา
มัทนาเราคบกันไหม
ไม่อะสุเทพ นายไม่ใช่สเปคของเรา โทษทีนะ
อ้าว นกเฉย แต่ถึงอย่างนั้นสุเทพก็ไม่ได้อยู่เฉย สุเทพได้ทำการไปขอร้องมายาวินให้ช่วยทำให้มัทนารักเขา
มายาวิน ข้าขอให้เจ้าใช้เวทมนต์สะกดรักมัทนาให้ข้าหน่อยได้ไหม
ได้เลยสุเทพ
มายาวินได้ใช้เวทมนต์ของเขาในการสะกดมนต์รักให้กับมัทนา
มัทนาตอบรักข้าได้ได้หรือยัง
ได้สิสุเทพ ไหลวน ไม่อะสุเทพ เราไม่ได้รักเจ้า
งั้นข้าขอสาปให้เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบซะ
แต่เมื่อมายาวินได้ทำการคลายมนต์ของเขานั้นออก มัทนาก็ได้ตอบปฏิเสธไปอย่างทันควัน นั่นทำให้สุเทพโกรธมาก เลยสาปมัทนาให้ไปเกิดเป็นดอกกุหลาบบนโลกมนุษย์ โดยที่มัทนาจะสามารถกลับเป็นร่างมนุษย์ได้ก็ต่อเมื่อ คืนวันเพ็ญหรือคืนวันพระจันทร์เต็มดวงได้หนึ่งวันหนึ่งคืนเท่านั้น จนกว่าจะเจอรักที่บริสุทธิ์ เธอถึงจะกลับเป็นร่างมนุษย์ได้อย่างถาวร แต่แล้ววันหนึ่ง ก็ได้มีฤาษีท่านหนึ่งมาเจอกับดอกกุหลาบแสนสวยดอกนี้ เขาจึงทำการขุดกลับไปไว้ที่กระท่อมที่เขาอาศัยอยู่ในป่า และในที่สุดคืนวันเพ็ญก็มาถึง
ข้ากลับเป็นมนุษย์แล้ว
หลังจากที่มัทนาได้กลับเข้าสู่ร่างมนุษย์ เธอก็ได้อยู่ในการดูแลของฤาษี โดยที่สถานะของฤาษีและมัทนาเป็นเหมือนกับพ่อลูกกันซะมากกว่า และด้วยความที่ฤาษีรักเธอเหมือนลูกเหมือนหลาน นั่นเปรียบเป็นเหมือนกับรักบริสุทธิ์ นั่นทำให้มัทนาไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ในร่างกุหลาบอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งท้าวชัยเสนได้เข้ามาที่ป่าเพื่อทำการล่าสัตว์ แต่ก็ได้มาเจอกับมัทนาเข้าโดยบังเอิญ
เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อมัทนา
ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน จึงได้ทำการสาบานรักว่าจะรักกันและอยู่ด้วยกันตลอดไป ท้าวชัยเสนจึงได้พามัทนากลับไปที่เมืองของตนเอง
ฤาษีเพื่อนรัก ข้าจะพามัทนากลับเมือง
หลังจากเดินทางกันอยู่นาน พวกเขาก็มาถึงที่หมาย
นี่คือวังของข้า
ที่รัก อีนี่ใคร
แต่เมื่อมัทนามาถึง มัทนาก็ได้รู้ว่าท้าวชัยเสนนั้นมีเมียอยู่แล้วหนึ่งคน นั่นคือจันทรี
นี่ มัทนานี่คือจันที จันทีนี่คือมัทนาเมียใหม่ของข้า
อีนี่เหรอเมียใหม่ หาทั้งทีก็หาได้ไม่เท่ากูเนาะ
และอย่างที่พวกเราก็รู้กัน ในบทละครหนังไทยส่วนใหญ่ ถ้าเกิดมีเมียหลวง เมียหลวงก็ไม่ชอบเมียน้อย และในกรณีของจันทรี ใช่ เธอไม่ชอบมัทนาเป็นอย่างมาก ด้วยความที่จันทรีนั้นรักและหึงท้าวชัยเสนเป็นอย่างมาก เธอเลยคิดจะกำจัดมัทนาผู้เป็นเมียน้อยออกไป
อีมะลิ มีอะไรให้ข้ารับใช้
จันทรีได้ไหว้วานให้แม่เลี้ยงหรือทาสของตัวเองนั้นทำการกุข่าวลือขึ้นต่อมัทนา โดยที่ข่าวลือนั้นก็คือการที่มัทนาไปเล่นชู้กับทหารเอกอย่างสุภางค์ และนำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับท้าวชัยเสนฟัง เพื่อทำให้เขาโกรธและสั่งทั้งคู่ประหารชีวิต
ท่านท้าวข้ามีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟัง
ว่ามา จริงหรือ
จริง ข้าได้ยินมา งั้นข้าขอตัวก่อนนะ
ทหาร
ครับท่าน
เอาตัวมัทนามา
ท่านมัทนาท้าวชัยเสนเรียกครับ โอเค
ได้ยิน
เดี๋ยวข้าเดินไป
มัทนาแกเป็นชุบสุพาง
ไม่ใช่นะ
ทหาร เอาไปประหาร
กลอุบายของจันทรีนั้นได้ผล นั่นส่งผลให้มัทนาและสุภางค์ถูกจับนำไปขังเพื่อรอประหารชีวิต แต่สุภางค์ได้พามัทนาหนีออกมาได้
ท่านท้าว เรื่องที่อีมะลิได้มาบอกท่านนั้นเป็นเรื่องโกหก
ใช่
จริงครับ
ทำไมมึงทำแบบนี้
กูไม่ได้ทำอะไรเลย อีมาลิเป็นคนบอก
ฮะ
ไม่ใช่กู
กูเป็นคนถูกเล่นใช่ไหม
นิดนึง
หวังกันแล้ว
ในที่สุดท้าวชัยเสนก็ได้รู้ความจริงว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหก เขาจึงออกเดินทางไปตามตัวมัทนากลับมา ในขณะเดียวกัน มัทนาได้กลับไปที่กลางป่าหิมวันเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กำลังขอร้องอ้อนวอนสุเทพให้ตัวเองได้กลับสวรรค์
สุเทพ ให้ข้ากลับขึ้นสวรรค์เถิด
ถ้าข้าเสกให้เจ้าขึ้นสวรรค์เจ้าจะตอบรักข้าไหม
ข้าไม่ได้รักเจ้าสุเทพ
งั้นข้าขอสาปให้เจ้าจงเป็นดอกกุหลาบต่อไป
หลังจากที่มัทนาได้ขอสุเทพกลับขึ้นสวรรค์ แต่นางก็ยังปฏิเสธรับรักของสุเทพอยู่ดี ทำให้สุเทพก็เลยจัดการมัทนาให้กลายเป็นดอกกุหลาบต่อไปตลอดกาลโดยไม่มีเงื่อนไขให้กลับมาเป็นมนุษย์อีก และกว่าท้าวชัยเสนจะมาหามัทนา มัทนาก็ได้กลายเป็นดอกกุหลาบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ท้าวชัยเสนก็ได้ทำการขุดกุหลาบนั้นกลับมาปลูกที่เมืองของตัวเอง จบบริบูรณ์ เย้ จบแล้ว หมดเวรหมดกรรมแล้วโว้ย ว้าว
เขาชื่ออะไร
ท้าวชัยเสนข้ามีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟัง
ว่ามา อะไรนะไม่ได้ยิน
เออขยับไว้ขยับไว้
ชื่ออะไร นี่คือวังข้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยอะไร
ท้าวชัยเสนข้ามีเรื่องจะเล่าให้ท่านฟัง
เล่ามา จริงหรือ
จริงๆนะข้าไม่ได้โกหกข้าได้ฟังจากวงในมา ก็รออะไรกันอยู่
เข้าไปดิเหี้ย